สวัสดีค่ะทุกคน ในวันนี้แอดมินก็มีเกมมือถือน่าเล่นนะคะ มาฝากทุกคนกันอีกแล้ว ซึ่งในวันนี้นะคะจะเป็นเกมแนว ARPG หรือว่า Action RPG นะคะ ที่บอกเลยว่าภาพโคตรสวยโคตรมัน ต้องมีติดมือถือกันไว้เลยค่ะ ถ้าอยากจะรู้ว่ามีเกมอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมก็ฝากเพื่อนๆ support นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ งั้นเราไปรับชมกันเลย อันดับที่ 1 ของเรานั้นชื่อว่า Chasers เกมนี้เป็นเกมแนว ARPG ก็อาจจะเคยแนะนำกันไปบ้างแล้วนะคะ ซึ่งตัวเกมนี้นะคะจะมาพร้อมด้วย No Gacha ที่ตัวเกมก็จะไม่มีการมานั่งใช้แต้มบุญอีกต่อไปแล้ว ซึ่งเพื่อนๆอยากได้ตัวละครตัวไหนนะคะ ก็สามารถกดซื้อมาใช้งานกันได้แบบ 100%กันเลย เป็นหนึ่งตัวเกมที่ไม่ควรพลาดกันเลยนะ ตัวเกมก็จะมาพร้อมในสไตล์ Hack and Slash ซึ่งเราสามารถสลับตัวละครใช้งานได้ตลอดเวลา ก็จะให้เราได้ออกตะลุยด่านกำจัดศัตรูดู skill สวยๆของตัวละครนะคะ ทั้งนี้ภายในเกมก็ยังมีคอนเทนต์อื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโหมด PVP โหมดท้าทาย ระบบกิลด์อะไรประมาณนั้น ถ้าสนใจกดไปเล่นกันดูได้ค่ะ
You go to sleep. <laughs> Like, I gotta stop showing up for stuff like that because you be in the
อันดับที่ 2 Huntbound เกมนี้เป็นเกมมือถือ Action RPG ซึ่งโดยเกมนะคะจะมาในสไตล์ 2 มิตินะ ที่ก็ให้เราได้สวมบทบาทเป็นนักล่าสำรวจดินแดนลึกลับ พร้อมกับออกล่ามอนสเตอร์สุดโหดในโลกแฟนตาซีอันกว้างใหญ่ในแบบเรียลไทม์ทั้งแบบคนเดียวนะคะ หรือว่าใครต้องการร่วมมือกับเพื่อนในโหมด co-op ตัวเกมนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะ และที่สำคัญสามารถเล่นด้วยกันได้สุดๆถึง 3 คน ก็จะให้เราได้เก็บไอเทมที่ drop จากศัตรูเพื่อนำมา craft อาวุธ และก็เกราะสุดแกร่ง พร้อมทั้งนั้นก็ยังปรับแต่งตัวละครให้เหมาะกับสไตล์การเล่นของเพื่อนๆได้ค่ะ สนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะคะ เกม 3 Arena of Dungeon Challengers เกมนี้เป็นเกม Action RPG ที่ภาพมาในสไตล์การ์ตูนเล่นเพลินๆ เกมนี้จะมาในรูปแบบการเล่าเนื้อเรื่องเสมือนการนั่งอ่านการ์ตูนนะคะ รูปแบบ gameplay ก็จะให้เราได้ฝึกฝีมือทักษะโจมตีหลบหลีก เก็บไอเทม buff ค่าพลังต่างๆ แล้วก็เสริมแกร่งไปรอบๆไป ส่วนระบบที่เหลือนะคะก็จะเป็นระบบ PVP ระบบการอัปเกรดตัวละคร ระบบกาชา ระบบเซต skill และก็โหมดอื่นๆเป็นต้นค่ะ หากใครที่ดูตัวอย่างเกมสนใจนั้น สามารถดาวน์โหลดไปเล่นได้นะตอนนี้เลยนะ อันดับ 4 นะคะ เป็นเกมที่นำเสนอมาใหม่เช่นเดียวกันชื่อว่า The Hidden Ones ตัวเกมนี้ก็เป็นเกมแนว ARPG นะคะในแอคชั่น3มิติ ที่ดึงเอาตำนานศิลปะการต่อสู้จีนมาตีความใหม่ในรูปแบบของเกมนะ กราฟิกในตัวเกมนี้เพื่อนๆก็จะเห็นอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหน มาพร้อมโหมดการเล่นให้เลือกถึง 3 โหมดนะคะ ก็คือโหมด Story Duel Mode แล้วก็ Trail Mode แต่ว่าตัวเกมนี้ยังไม่ได้เปิดบริการให้ใน store ไทยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปในลิงก์ใต้คลิปที่แอดมินทิ้งไว้นะคะ สามารถไป test ลองเล่นกันก่อนได้ อันดับ 5 Cookie Run Tower of Adventures เกมนี้ก็เป็นเกมแนว Action RPG นะคะ ที่เราจะได้จัดทีมเหล่าคุกกี้สุดน่ารัก เข้าไปชิดกับเหล่ามอนสเตอร์ในหอคอยแพนเค้กพร้อมทั้งกอบกู้หอคอยจากเตาอบต้องสาปให้ได้ gameplay ก็จะเป็นการต่อสู้นะคะมาในสไตล์แอคชั่นที่เราต้องจัดทีมแล้วก็บังคับเหล่าคุกกี้สุดแกร่งเข้าพิชิตศัตรู dungeon พร้อมทั้งหลบหลีกสารพัดกับดักมหาภัยต่างๆไปด้วย ซึ่งการบังคับนั้นไม่ยากเลย แค่เคลื่อนที่คุกกี้เข้าหาศัตรูโจมตีศัตรูด้วยการโจมตีปกติหรือว่าใช้ skill ไปเรื่อยๆ พร้อมกันนั้นเราก็ต้องหลบการโจมตีของพวกมันไปด้วยเป็นอันจบนะคะ ที่สำคัญตัวเกมนี้จะไม่มีระบบ auto ให้ เราจึงต้องเข้ากำจัดศัตรูรวมไปกับเหล่าคุกกี้ด้วยฝีมือการเล่นของตนเองแบบ 100%นั่นเองค่ะ ใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันนะคะ ต่อกันอันดับ 6 ชื่อว่า Abyss เกมนี้ก็เป็นเกมแนว ARPG นะคะที่มาในสไตล์แฟนตาซีผจญภัย แล้วก็ยังอัดแน่นไปด้วยองค์ประกอบแบบ roguelike นะคะเราก็จะเริ่มต้นการเดินทางสู่ dungeon ที่ไม่มีที่สิ้นสุด มองหาอุปกรณ์ที่ทรงพลังนะคะ ในขณะที่ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว ซึ่งมาในหลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับดักสัตว์ประหลาด และก็เทคโนโลยีชีวภาพแปลกๆ และบอกเลยว่าตัวเกมนี้ก็มีโหมด co-op นะคะ ที่เราสามารถชวนเพื่อนมาร่วมการผจญภัยไปด้วยกันได้ ถ้าชอบเกมแนว ARPG ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะคะ อันดับ 7 Avara เกมนี้เป็นเกม Action RPG มาพร้อมด้วยกราฟิก3มิติงานภาพสไตล์ตะวันตก ที่เราจะได้ออกผจญภัยไปโลกยุคกลาง ซึ่งเต็มไปด้วยเหล่านักรบอัศวิน ศาสตร์เวทมนต์ แล้วก็มอนสเตอร์สุดโหด เรานั้นต้องจัดทีมเหล่านักผจญภัยสุดแกร่งเข้าไปชิดกับมอนสเตอร์ใน dungeon ให้สิ้นซากนะคะ และนักผจญภัยก็มีหลากหลายอาชีพให้เราได้เลือก และแต่ละอาชีพก็มี skill ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ระบบจัดทีม 3 คนที่เราต้องผสมผสานรูปแบบการต่อสู้ แล้วก็สายอาชีพให้เหมาะกับศัตรูที่ไปเจอ แล้วนอกจากมอนสเตอร์แล้วนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับเขาวงกตแล้วก็ปริศนาอีกด้วย ใครสนใจนะคะ อยากเล่นเกมแนว Action RPG คุณภาพแบบนี้ ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ค่ะ อันดับ 8 Fantasy Action RPG เกมนี้ก็เป็นเกมแนว Action RPG นะคะ ที่มาพร้อมด้วยกราฟิกสไตล์ polygon แล้วบรรยากาศในตัวเกมนี้ก็ทำให้เรานึกถึงเกม ARPG ยุคเก่ามากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวเกมที่มีความคล้ายกับเกม Diablo มากๆ ซึ่งได้รวมทุกอย่างที่เป็นแนว Action RPG นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพศัตรู ระบบเกมแบบฟันและกระทุบ loot สุ่มแล้วก็ปรับแต่งตัวละครด้วย skill และก็ไอเทมต่างๆ มาพร้อมด้วยตัวละครให้เราได้เลือกนะคะ มากกว่า 10 ตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นหมอผี จอมโจร นักรบ หรือว่าพ่อมดต่างๆ ซึ่งก็สามารถเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวพร้อมกับตัวละครเหล่านี้ หรือว่าลองเล่นให้หมดทุกตัวตามใจชอบก็ได้เช่นกันนะคะ หากใครสนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันได้ค่ะ เกมที่ 9 Dawnblade เกมนี้เป็นเกมแนว Action RPG ที่ผู้เล่นนะคะจะได้รับบทเป็นหนึ่งใน 3 อาชีพหลัก อย่าง Blade Master Archmage Rogue Assassin โดยที่แต่ละอาชีพนั้นก็จะมีจุดเด่นจุดด้อย และก็ skill ที่แตกต่างกัน ผสมกับคอนเทนต์น่าสนใจอย่างระบบสัตว์เลี้ยง ที่สามารถออกมาช่วยสู้ได้ อาวุธและอุปกรณ์ที่มีให้เลือกนับ 100 quest ที่หลากหลาย รวมเข้าไปกับระบบกราฟิก และก็เอฟเฟกต์ที่ไม่ธรรมดา กับระบบการเล่นที่ออกแบบมาได้อย่างสนุกและก็รวดเร็วนะคะ ใครตามหาเกมแนว Action RPG สนุกๆนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาด ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันได้ค่ะ และอันดับที่ 10 ของเรานะคะกับเกม Undecember ตัวเกมนี้ก็เป็นเกมแนว Action RPG ในสไตล์ Diablo ที่ก็ได้ชูจุดเด่นในเรื่องกราฟิกภายในเกมที่มีความอลังการขั้นสูง ซึ่งมาพร้อมกับ gameplay สุดมันที่เล่นได้ทั้งวันแบบไม่มีเบื่อ ตัว gameplay ก็เรียบง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ทำ quest แล้วก็ตะลุย dungeon เพื่อกำจัด monster ให้หมด จากนั้นจึงนำทรัพยากรที่ได้มาอัปเกรดตัวละครให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรับมือของ monster ที่จะเทพขึ้นเรื่อยๆ ต่อไป สายการเล่นในตัวเกมนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 สายก็คือ นักรบ นักธนูและก็นักเวท ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนสายการเล่นไปมาได้อย่างอิสระ ด้วยการเปลี่ยนอาวุธที่ถือในมือ แถม skill บางอย่างนะคะ ยังสามารถใช้ข้ามสายได้ด้วย หากใครสนใจสามารถที่จะดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ จบกันไปแล้วกับเกมมือถือ ARPG นะคะ บอกเลยว่าแต่ละเกมสนุกมากๆนะ ดูตัวอย่างเกมอันไหนแล้วรู้สึกน่าสนใจเพื่อนๆสามารถกดไปใต้คลิปนะคะ แล้วก็คลิกลิงก์เกมนั้นๆได้เลยนะ แล้วหากชอบให้แอดมินเอาเกมแนว ARPG มาฝากบ่อยๆนะคะ สามารถ support แอดมินได้โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็รอชมคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องของแอดมินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมากๆ ในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ